สวัสดีครับ สวัสดี FC ทรัพย์รุ่งเรืองการช่างนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มีโฟล์คลิฟต์สวยๆนะครับ มานำเสนอนะครับ คันนี้ซื้อมาไม่ได้ใช้นะครับ ซื้อมาไม่ได้ใช้ราคาตอนนี้ขายที่นะครับ
3 ตัน 5
3 ตัน 5นะครับ
เนี่ยเกียร์ถอย
ขายที่180,000นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เครื่องดีนะครับ นิ่มกิ๊บนะครับ เอายกสูงมือ ยกสูงครับผม นี่ นิ่มมากครับนี่ รถที่อู่นะครับ นี่ ท่านไหนสนใจนะครับ นี่ เครื่องนิ่มเครื่องนิ่มครับ 180,000นะครับนิสสันนะครับผม นี่ครับ เป็นรถเบนซินครับผม
เป็นเกียร์ออโต้เกียร์คอ
เกียร์ออโต้นะครับ ลูกค้าท่านไหนจะเอาไปใช้นะครับ คันนี้เก่าญี่ปุ่นนะครับผม ระบบยังดีนะครับผม นี่นะครับ 180,000ต่อรองได้นะครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับผม3 ตันกว่านะครับ
เบรกดี มีเบรกมือล็อกด้วย
เบรกมือนะครับนี่ครับ นี่เสียสำริดนะครับ นี่
ดูเครื่องครับเฮียดูเครื่องดูเครื่อง
เดี๋ยวจะพามาดูเครื่องนะครับ
โอ้โทษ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  โทษนะ
เครื่องสวยๆนะครับ นี่ครับ เครื่องกริปนะครับ สวยมากนะครับ เงียบกริบนะครับผม
เบนซิน
เบนซินนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจเอาไว้ใช้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูแผ่นเพจนะครับผม 3 ตัน 5นะครับ ยกได้นะครับผม 180,000ต่อรองได้นะครับ นิดหน่อยนะครับ ซื้อมาไม่ได้ใช้นะครับ นี่ครับผม รถยังคงสภาพของเก่านอกอยู่นะครับ เก่านอกเลยนะครับ ซื้อมาไม่ได้ใช้ นี่นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 064-449-5142 นะครับผม สวัสดีครับ